สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้เราขึ้นหนังสือเล่มใหม่นะครับ ดาเนียลบทที่ 1 ข้อ 1 ถึงข้อ 8 หนุ่มที่ปราศจากตำหนิ
พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมดาเนียล ดาเนียลบทที่1 หนุ่มอิสราเอล4คนในราชสำนักบาบิโลน ในปีที่3ของรัชกาลเยโฮยาคิม กษัตริย์ของยูดาห์ เนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์ของบาบิโลน เสด็จมายังกรุงเยรูซาเล็ม และทรงล้อมเมืองไว้ และองค์เจ้านายทรงมอบเยโฮยาคิมกษัตริย์ของยูดาห์ไว้ในหัตถ์ของท่าน พร้อมทั้งภาชนะบางชิ้นแห่งพระนิเวศของพระเจ้า และท่านก็นำภาชนะเหล่านั้นมายังแผ่นดินชินา มายังนิเวศแห่งพระของท่าน และบรรจุภาชนะเหล่านั้นไว้ในคลังของพระของท่าน แล้วกษัตริย์นั้นทรงบัญชาอัชเปนัส หัวหน้าขันทีของท่าน ไปนำคนอิสราเอลบางคน ทั้งเชื้อพระวงศ์และเชื้อสายขุนนาง พวกหนุ่มๆที่ปราศจากตำหนิ มีรูปร่างหน้าตาดี เชี่ยวชาญในสัพพปัญญา มีความรู้ ความเข้าใจ และความสามารถที่จะรับใช้ในวังกษัตริย์ และทรงให้สอนวรรณคดี และภาษาของคนเคลเดียแก่พวกเขา กษัตริย์ทรงกำหนดอาหารชั้นสูง และเหล้าองุ่นซึ่งกษัตริย์เสวยแก่เขาเหล่านั้นทุกวัน พวกเขารับการเลี้ยงดูอยู่3 ปี เมื่อครบกำหนดเวลานั้นแล้ว พวกเขาก็เข้ารับราชการ ในบรรดาคนเหล่านั้น มีคนเผ่ายูดาห์ คือดาเนียล ฮานันยา มิชาเอล และอาซาริยา และหัวหน้าขันทีตั้งชื่อให้ใหม่ ดาเนียลนั้นเรียกว่าเบลเทชัสซา ฮานันยาเรียกว่าชักรัก มิชาเอลเรียกว่าเมชัต และอาซาริยาเรียกว่าอาเบดเนโก แต่ดาเนียลตั้งใจว่าจะไม่ทำตัวเป็นมลทินด้วยอาหารชั้นสูงของกษัตริย์ หรือด้วยเหล้าองุ่นซึ่งพระองค์เสวย ท่านจึงขอหัวหน้าขันทีให้อนุญาตเพื่อท่านจะไม่ทำตัวเองเป็นมลทิน
ครับเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระวจนะพระเจ้าตอนนี้ในการสอนเราให้เราเข้าใจแผนการพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับวันนี้เรามาถึงตรงที่ว่า เรารู้เรื่องราว เรื่องแดเนียลนะครับเราคงจะเคยได้ยินหลายคนคงเคยได้ยินมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นสมัยต่อเนื่องกัน แดเนียลถูกจับไปเป็นเชลยนะครับแล้วก็แสดงว่าแดเนียลนะครับถ้าเราเห็นหัวข้อนี้ครับแดเนียล หนุ่มที่ปราศจากตำหนิใช่ไหมครับ <coughs> นะครับขอโทษนะครับก็คือว่าแดเนียลเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับเป็นคนหนุ่มที่ปราศจากตำหนิแต่ว่า อาจจะดูหน้าตาดีรูปร่างหน้าตาดีมีความรู้ความฉลาดนะครับ แบบนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าหนุ่มตามใจที่หรือว่าเป็นสาวใน ขวัญใจเลยนะครับที่ทุกคนจะต้องมองนะครับแต่อยากให้เราไม่ต้องไปสังเกตตรงความหล่อของเขานะครับ เราสังเกตตรงที่พระวจนะพระเจ้าวันนี้จะสอนเราด้วยกันก็คือหนุ่มหรือสาวที่ปราศจากตำหนิ นะครับ ในสายตาของพระเจ้าคืออะไรกัน นะครับไม่ใช่เรื่องของความรู้ใช่ไหมครับเพราะว่า4คนนี้ที่เอาเข้ามาเนี่ยนะครับก็อยู่ในกลุ่มคนมากมายนะครับที่ปราศจากตำหนิมีรูปร่างหน้าตาดีนะครับในข้อ4นะครับเชี่ยวชาญในศัพทปัญญามีความรู้ความเข้าใจมีความสามารถที่จะรับใช้ นะครับแล้วก็ คนเหล่านี้นะครับถ้าเราดูในข้อ3นี้เราจะเห็นว่าเขา ส่วนใหญ่จะถูกคัดมาจากเชื้อพระวงศ์นะครับและเชื้อสายขุนนาง ก็ต้องเป็นลูกผู้ดีนะครับเขาเรียกว่าภาษาไทยใช้คำว่า ลูกคนมีสกุลนะ ดังนั้นคนเหล่านี้ถูกคัดมาแล้วนะครับดี แต่ว่ามี4คนนะครับเพราะหัวข้อเรื่องว่าไงครับหนุ่มอิสราเอล4คนนะครับ นั้นมี4คนนี้ที่เด่นพิเศษกว่าคนอื่น ไม่ใช่ว่าหล่อกว่าเก่งกว่านะครับเพราะว่าทุกคนถูกสอนวรรณคดีภาษาคนเคเดียนะครับได้เรียนรู้ แล้วก็ได้รับประทานอาหารอย่างดีนะครับอาหารชั้นสูงเราสังเกตคำนี้นะครับเหล้าองุ่นนะครับ ได้รับการเลี้ยงดูอย่าง3ปี ในบรรดาคนเหล่านี้ก็มีคนที่เขาได้รับการเปลี่ยนชื่อนะครับก็คือ แดเนียลถูกเปลี่ยนเป็นฮานันยา นะครับ ไม่ใช่ครับแดเนียลเป็นเบลชัสซาครับ มีแดเนียลฮานันยามิชาเอลและอาซาริยานะครับถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเบลเทชัสซา ชัตรัต เมชัต และอาเบดเนโกนะครับ แต่4คนนี้มีสิ่งที่คนอื่นไม่มีครับก็คือว่าตั้งใจว่า ไม่ทำตัวให้เป็นมลทินนะครับ ผมอยากจะให้เราเห็นวันนี้คำนี้นะครับ ตั้งใจว่าจะไม่ทำตัวให้เป็นมลทิน ก็คือหัวข้อเรื่องวันนี้นี่เองครับว่า คนที่ปราศจากตำหนิ ในสายตาพระเจ้าคือคนที่ตั้งใจว่าจะไม่ทำตัวให้เป็นมลทินครับ วันนี้พระเจ้าพระเจ้าจึงมาถึงเราทุกคนครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสมัยไหนครับเราไม่ได้ไปเป็น เชลยของใครนะครับไม่ได้ถูกจับตัวไป แต่ผมเห็นว่าคนหนุ่มคนสาวหลายคนก็ไปเรียนต่อเมืองนอกนะครับ แล้วก็ได้ไปเรียนความรู้ภาษาของเขาใช่ไหมครับ ได้ความรู้ใหม่ๆมีความก้าวหน้านะครับแล้วก็อาจจะได้ทำงานในประเทศต่างๆเหล่านั้นนะครับแล้วก็มีโอกาสมีชีวิตที่ก้าวหน้าขึ้น เคล็ดลับของการที่จะเป็นคนหนุ่มคนสาวนะครับหรือแม้กระทั่งเราหลายคนนะครับ ที่อายุมากแล้วก็ตาม เคล็ดลับของเราที่เราจะเป็นคนที่ปราศจากตำหนิในสายพระเจ้าสายพระเนตรพระเจ้านะก็คือว่า ตั้งใจว่าจะไม่ทำตัวให้เป็นมลทินนะครับ ในพระเจ้าตอนนี้บอกเราเลยนะครับว่า ทั้งอาหารนะครับเรื่องอาหารชั้นสูงอาหารชั้นเลิศนะครับ หรือว่าจะเป็นชีวิตของเขาก็ตามนะครับ คนเราเวลาคัดมารับราชการหรือทำงานให้กษัตริย์เนี่ยนะครับเขาคงจะดูทุกอย่างนะครับดูรูปกายภายนอกด้วยนะครับดูดีครับหน้าตาต้องดูหล่อเหลาปราศจากตำหนินะครับ สาวๆก็คงต้องสวยงามผิวพรรณดีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้คนทั้ง4คนนี้เหนือกว่าคนอื่นก็คือเขาตั้งใจว่าจะไม่ทำตัวให้เป็นมลทินนะครับจริงๆวันนี้น่าจะเปลี่ยนหัวข้อเป็นเรื่องตั้งใจว่าจะไม่ทำตัวให้เป็นมลทินนะ ครับผมก็อยากให้เราเห็นเริ่มต้นของหนังสือแดเนียลนะครับสิ่งที่เขาตั้งใจนะครับ ถ้ามาประยุกต์ใช้เราวันนี้ครับเราก็ตั้งใจว่าเราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าในทุกๆวันดีไหมครับ เราตั้งใจว่าเราจะมีเวลาให้กับพระเจ้านะครับเมื่อเราตั้งใจทำสิ่งใดแล้วครับ และในที่สุดเราก็เป็นคนนั้นนะครับคนที่ปราศจากตำหนิเป็นคนที่ไม่มีมลทิน ในสายตาของพระเจ้านะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ สอนเราในเรื่องนี้ในเรื่องการระวังรักษาตัวเรื่องอาหารการกินเรื่องของชีวิตส่วนตัวของเราเรื่องแม้ว่าเราต้องไปในที่ใหม่ที่ที่คนอื่นอาจจะทำบางอย่างเหมือนกัน และเราต้องแตกต่างจากคนเหล่านั้นเพราะเราเป็นคนที่ปราศจากตำหนิในสายตาพระเจ้าเป็นคนที่ตั้งใจจะไม่ทำตัวให้เป็นมลทิน เราจะอธิษฐานเพื่อทุกคนพระองค์เจ้าค่ะเมื่อเรามีโอกาสเมื่อเราได้ พบกับ สถานการณ์ที่เป็นแบบนั้นเราเองจะสามารถที่จะรักษาตัวเราให้ปราศจากตำหนิได้เราอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านและเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ตั้งใจว่าจะไม่ทำตัวให้เป็นมลทินนะครับสวัสดีครับ